สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Vault ปล้นมฤตยู เป็นเรื่องราวของโจรกลุ่มหนึ่งที่ได้วางแผนร่วมกันปล้นธนาคาร ในขณะที่แผนการทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี แต่ในธนาคารนั้นมีเงินไม่มากพอ จึงทำให้พวกเขาต้องลงไปห้องลับใต้ดินเก่าแก่ ที่พนักงานธนาคารได้บอกว่าเงินซ่อนอยู่ในนั้น และพวกเขาก็ได้ไปเจอกับความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ข้างใน และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังการสปอยกับปั๊กสตูดิโอได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ธนาคารแห่งหนึ่งที่กำลังวุ่นๆกับการให้บริการลูกค้า เพราะว่าธนาคารก็จะถึงเวลาปิดทำการแล้วนะครับ ขณะนั้นก็ได้มีสาวสวยชื่อว่าลิสได้มาขอสมัครงานที่นี่ เมื่อผู้จัดการธนาคารได้อ่านประวัติของลิสเนี่ยเขาก็อยากรับเธอเข้าทำงานมากๆเลยล่ะครับ ผู้จัดการเลยบอกกับลิสไปว่าเขาอยากรับเธอทำงานนะ แต่มีข้อหนึ่งที่เขาต้องถามเธอ เพราะที่นี่มีข่าวลือเรื่องผีทำให้ไม่มีใครทำงานที่แผนกนี้ได้นาน ซึ่งลิสที่ได้ฟังเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกส่วนทางด้านเคาน์เตอร์ก็ได้มีนักสืบมาใช้บริการที่ช่องของซูซาน ซึ่งความจริงแล้วนักสืบคนนั้นจะมาจีบเธอนะครับ แต่ดูเหมือนว่าซูซานจะไม่เล่นด้วย ทำให้นักสืบคนนั้นเดินคอตกกลับออกไประหว่างที่นักสืบเดินออกไปด้านนอก ก็ได้มีนักดับเพลิง3คนยืนทำลับๆล่อๆอยู่ แต่นักสืบก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะเขาได้ยินเสียงไซเรนขึ้นพอดี พอนักสืบเดินออกไป ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวี เดินเข้ามาโวยวายใส่แมรี่พนักงานธนาคาร เพราะว่าเช็คของเธอมันเด้ง ทำให้เธอเอาเงินออกมาใช้ไม่ได้ ซูซานที่เห็นว่าแมรี่กำลังแย่ เธอเลยเดินเข้าไปช่วยคุยกับวี แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลนะครับ ลูกค้าที่ต่อแถวด้านหลังก็เริ่มโวยวายและบอกให้รปภ.ลากวีออกไป และตอนนั้นเองนักดับเพลิง3คนก็ได้เดินเข้ามา ลิสที่เห็นว่า3คนนี้เดินเข้ามาแล้ว เธอก็ได้ส่งซิกให้วี วีก็ได้ต่อยพนักงานจนล้มลงนะครับ และก็ทำให้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วลิส วี และพนักงานดับเพลิง3คนเป็นโจรที่มาปล้นธนาคาร พวกเขานั้นมีทั้งหมด5คนก็คือมีวี ลิส ไมเคิล คาร์เมอร์ และไซรัส รปภ.ที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยเลยรีบวิทยุไปขอความช่วยเหลือ แต่เขาก็โดนไมเคิลทุบจนล้มลงนะครับ จากนั้นไมเคิลก็บังคับให้รปภ.เนี่ยให้วิทยุกลับไปว่าเหตุการณ์นั้นปกติ และรปภ.ก็ยอมทำตามนะครับ ตัดมาที่ด้านนักสืบเขาได้รับรายงานว่าคุมสถานการณ์ได้แล้ว แต่เขาก็ต้องไปตรวจให้แน่ใจก่อน แต่ขณะที่กำลังเดินไป เขาก็ได้รับรายงานว่าเกิดเหตุปล้นธนาคารขึ้นโปรดมาช่วยพวกเขาที นักสืบนี่ก็งงนะครับ ส่วนทางด้านพวกโจรก็ได้บังคับทุกคนในธนาคารมาอยู่ด้วยกัน แล้วใช้ผ้าคลุมหัวพวกเขาไว้ ส่วนไซรัสเนี่ยก็ได้เดินไปพ่นสเปรย์ใส่กล้องวงจรปิดทั้งหมด จากนั้นพวกโจรก็ได้บังคับให้ซูซานเปิดเซฟที่เก็บเงินไว้ แต่พอเปิดเซฟออกมา เงินมันก็มีแค่ 70,000 ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งมันก็ผิดคาดที่พวกโจรคิดว่ามันต้องมีหลักแสนดอลลาร์ทำให้ตอนนี้เกิดการทะเลาะกันขึ้น เพราะวีและไซรัสไม่พอใจกับจำนวนเงินที่ได้ และพวกเขาต้องการที่จะหาธนาคารอื่นปล้นต่อแต่ว่าลิสเนี่ยก็อยากให้หนีตอนที่ยังมีโอกาส ขณะที่พวกโจรกำลังทะเลาะกัน เอ็ดรองผู้จัดการธนาคารก็ได้พูดขึ้นว่าเขาเนี่ยรู้ว่าเงินอยู่ที่ไหน เพราะเขารู้รายรับรายจ่ายของธนาคาร วีเลยถามว่ามันอยู่ที่ไหน เอ็ดเลยบอกไปว่าพวกคุณไปปลดสัญญาณเตือนภัยที่หลังเคาน์เตอร์พนักงานออกก่อน วีเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ เธอเลยเดินเข้าไปดู แล้วเธอก็พบว่ามีสัญญาณเตือนภัยอยู่จริง เอ็ดเลยบอกมาอีกทีว่า 5:20 พวกเขาจะต้องรวบรวมข้อมูล และยืนยันข้อมูลรายรับรายจ่ายในตู้เซฟทุกตู้ แต่ถ้าไม่ได้ยืนยัน สัญญาณเตือนก็จะดังตอน 5:20 ทันที และคนที่จะทำแบบนี้ได้ก็มีแค่ผู้จัดการธนาคารเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ผู้จัดการจะโดนเล่นงานจนน่วมแล้ว ลิซเลยสั่งให้วีเอาถุงคลุมหัวออกจากเอ็ด พอวีเอาถุงออกจากหัวเอ็ดแล้ว เอ็ดก็บอกว่าผมจะช่วยพวกคุณ แต่ต้องสัญญากับผมว่าพวกคุณจะไม่ทำร้ายใครอีก พวกโจรก็ตอบตกลงนะครับ จากนั้นพวกโจรก็ให้เอ็ดไปจัดการยืนยันรายรับรายจ่ายก่อนที่มันจะหมดเวลา พอเอ็ดทำเสร็จแล้ว เขาก็ได้บอกกับพวกโจรว่าเงินสด 6 ล้านเหรียญถูกเก็บอยู่ในตู้เซฟเก่าที่ห้องใต้ดิน วีเลยบอกให้เอ็ดไปเอามาให้พวกเขา เอ็ดก็บอกว่าไม่ได้ เพราะว่าเซฟนั้นเป็นของธนาคารเก่า ธนาคารของพวกเขาแค่สร้างมาทับที่ และที่สำคัญมันเป็นเซฟเก่า 50-60 ปี ไฟฟ้าก็ช่วยไม่ได้ และตอนนี้พวกโจรก็ได้เจอปัญหาอีกแล้วนะครับ เพราะพวกเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับงัดเซฟเก่า แต่ด้วยมูลค่าของเงินที่มหาศาล พวกโจรเนี่ยก็ไม่ลังเลที่จะลงไปเอานะครับ จากนั้นเอ็ดก็ได้ยื่นกุญแจให้วี และบอกว่าห้องนั้นอยู่ท้ายสุดของห้องใต้ดิน พอได้กุญแจมาแล้ว วีก็ได้มอบหมายหน้าที่ เธอและคาร์เมอร์จะลงไปดูลาดเลาว่าทางสะดวกหรือเปล่า และ 5 นาทีเธอจะกลับมา ซึ่งลิซก็คอยเฝ้าผู้จัดการธนาคาร และตรวจตาระบบความปลอดภัยทั้งหมด และจับตามองไซรัสอย่าให้ฆ่าใครอีก พอทางสะดวกไมเคิลจะลงไปเจาะท่อน้ำให้เป็นรู จากนั้นเราจะหนีไปทางประตูหลัง พร้อมเงินสด 6 ล้าน พูดจบวีและคาร์เมอร์ก็เลยลงไปชั้นใต้ดิน พอไปถึงคาร์เมอร์ก็ได้ลงมือเจาะตู้เซฟนั้นทันที ส่วนวีเธอก็ขอเดินสำรวจรอบๆก่อนนะครับ ทางด้านลิสก็คอยมองทั้งคู่จากกล้องวงจรปิด ตัดมาที่พวกตัวประกัน ซูซานได้ขอไมเคิลว่าเธอขอไปเข้าห้องน้ำหน่อย ไมเคิลก็ได้พาเธอไปนะครับ แต่ระหว่างที่ซูซานเข้าห้องน้ำเธอก็ได้พูดกับไมเคิลว่า ฉันรู้นะว่านายเป็นคนดีไม่อยากทำร้ายใคร เพราะดูจากที่นายพยายามจะช่วยตำรวจคนนั้น แล้วอะไรนายถึงมาทำแบบนี้ ไมเคิลเลยยอมเล่าให้ซูซานฟังว่าเขาไปติดหนี้พวกมาเฟียก้อนโตเลยต้องหาเงินไปคืนพวกมัน เขาจึงชวนลิส วีน้องสาวเขา ไซรัส และคาร์เมอร์มาปล้น พูดจบไมเคิลเนี่ยก็ชกกระจกไปหนึ่งทีแล้วบอกซูซานให้รีบๆฉี่ ส่วนทางด้านลิสที่ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าด้านนอกมีพวกตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว แต่พวกเธอนั้นก็มีตัวประกัน ตำรวจคงไม่กล้าบุกเข้ามา ลิสเลยเดินเข้าไปดูกล้องวงจรปิดต่อ แต่ระหว่างที่คาร์เมอร์กำลังเจาะตู้เซฟ ไฟมันก็ติดติดดับๆลิสก็ไม่ได้คิดอะไร สักพักไมเคิลก็ได้พาซูซานกลับมาจากห้องน้ำ ลิสก็ได้วิ่งไปบอกไมเคิลว่าทำไมยังไม่รีบไปเจาะท่อน้ำอีก เราช้าไปแล้วนะ แล้วเธอก็ได้บอกให้ไซรัสไปดูตัวประกันแทนไมเคิล ไมเคิลจึงรีบไปหยิบอุปกรณ์แล้วลงไปที่ด้านล่างเพื่อเจาะท่อ ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับวีที่นั่งอยู่ตรงบันได วีบอกไมเคิลว่าเธอรู้สึกแปลกๆ เธอเลยบอกไมเคิลว่าถ้าได้เงินมาแล้วพวกเราหนีไปกันแค่2คนไหม เพราะปกติพองานเสร็จลิสก็จะชอบชิ่งหนีไปก่อนตลอด เลยอยากให้เราลองมาทำแบบนั้นบ้าง แต่ไมเคิลก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เขาเลยเดินไปทำงานเจาะท่อของเขา วีจึงเดินขึ้นไปด้านบนและดูคาเมอร์เจาะเซฟ และตอนนั้นเองคาเมอร์ก็ได้เจาะเซฟได้สำเร็จ แต่ตอนนั้นคาเมอร์ก็รู้สึกว่ามีอะไรวิ่งผ่านหลังเขา คาเมอร์เลยหันไปดู และก็มีเงาเหมือนคนนะครับ เขาก็คิดว่าเป็นวีจึงบอกให้เธอรีบไปรวมกับคนอื่น แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับมาเลยนะครับ ทางด้านวีและลิสที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่ก็งงกันยกใหญ่ว่าคาเมอร์คุยกับใครอยู่ เธอเลยวิทยุไปถามคาเมอร์ แต่ด้านล่างสัญญาณวิทยุสื่อสารมันใช้งานไม่ได้นะครับ ตัดมาที่คาเมอร์ เขาได้ก้มลงไปหยิบวิทยุสื่อสาร พอเงยหน้าขึ้นมา เขาก็ต้องตกใจ เพราะมันมีเงาเพิ่มมาอีกหนึ่ง คาเมอร์จึงรีบวิทยุไปบอกว่ามีคนลงมาข้างล่าง2คน พอคาเมอร์พูดจบ เขาก็เงยหน้าขึ้นมา และก็ต้องตกใจเข้าไปอีก เพราะตอนนี้มันมีเงาเพิ่มเป็น4คนแล้ว และเงาพวกนั้นมันก็ได้ผลักคาเมอร์เข้าไปในตู้เซฟนะครับ ลิสและวีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เพราะดูจากกล้องวงจรปิด เขาก็เห็นแค่คาเมอร์คนเดียว วีเนี่ยก็เริ่มหัวเสีย และบอกกับทุกคนไปว่า เธอจะลงไปให้เห็นกับตาว่าเกิดอะไรขึ้น พูดจบวีก็เดินตรงไปที่ห้องใต้ดิน แต่ตอนนั้นประตูมันก็ได้ปิดและล็อกวีเองก็ตกใจหน่อยๆนะครับที่เห็นว่าห้องใต้ดินล็อก เธอเลยบอกให้ไมเคิลเอากุญแจมาให้ และบอกให้ไซรัสนับตัวประกันว่าครบไหม ขณะที่ไซรัสกำลังนับตัวประกันอยู่ ไฟมันก็ติดๆดับๆ และศพของผู้จัดการธนาคารก็ขยับเองได้ สักพักตัวประกันก็เหมือนจะเพิ่มจำนวนขึ้น ผู้ตัวประกันลุกขึ้นและเดินเข้ามาหาไซรัสอย่างกับซอมบี้ จากนั้นก็ได้มีเงาปริศนาโผล่มาบังคับให้ไมเคิลเอาปืนยัดปากและยิงตัวเองตาย ลิสที่ไม่ได้รับคำตอบจากไซรัสว่าตัวประกันครบไหม เธอเลยรีบวิ่งไปดูที่ห้องตัวประกัน พอเปิดประตูไปก็ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติ วีเองที่รอกุญแจไม่ไหว เธอเลยใช้ปืนยิงประตู และเดินลงไปยังห้องใต้ดิน ทางด้านไมเคิลที่กำลังเจาะท่ออยู่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เขาเลยเดินสำรวจดูและได้พบว่าคาเมอร์ที่นั่งอยู่บนรถเข็นพร้อมมีถุงคลุมหัวอยู่ คาเมอร์ได้บอกให้ไมเคิลช่วยเขาหน่อย พูดจบคาเมอร์ก็ได้หยิบสว่านขึ้นมาเจาะหัวตัวเองตาย ไมเคิลที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งขึ้นไปด้านบนทันที ตัดมาที่ลิส ตอนนี้เธอได้ไปถามเอ็ดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นายจัดฉากหลอกพวกเราหรือเปล่า เอ็ดก็บอกไปว่าเขาไม่รู้ เขาแค่บอกที่ซ่อนเงินในห้องใต้ดิน แค่อยากจะช่วยพวกลิสเพื่อแลกกับชีวิตคนในธนาคาร ขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงก็ได้มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามา ลิสเลยหยิบมาให้เอ็ดดู พอเอ็ดรับสายก็พบว่าเป็นนักสืบ และนักสืบก็ขอคุยกับหัวหน้าโจร เอ็ดเลยยื่นโทรศัพท์ให้ลิส นักสืบได้ยื่นข้อเสนอให้ลิสว่าถ้าปล่อยตัวประกันตอนนี้ทุกอย่างจะยังคุยกันได้ และเขาจะช่วยเหลือเธอทุกอย่าง ลิสเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไป แต่เธอขอเวลาอีกครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าตำรวจยังกดดันเธออยู่แบบนี้ ตัวประกันได้ตายทีละคนแน่ พูดจบลิสก็วางสายไป จากนั้นลิสก็ได้เข้าไปถามเอ็ดว่าใครเป็นคนโทรแจ้งตำรวจ เอ็ดก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ ลิสเลยจะไปเค้นคำตอบกับซูซานหัวหน้าพนักงาน พอไปถึงซูซานเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำ ลิสเลยบอกว่าแล้วใครทำ ซูซานเลยบอกว่าอาจจะเป็นสิ่งลึกลับในห้องใต้ดินในตู้เซฟทำก็ได้ ซึ่งลิสเนี่ยทำท่าไม่เชื่อนะครับ ซูซานเลยบอกว่าเธอพูดความจริง เพราะเมื่อปี 1982 ได้มีชายสวมหน้ากากคนหนึ่งพยายามปล้นธนาคาร ชายคนนี้เป็นโจรโรคจิตเขาขังตัวประกันไว้หลายวัน แต่ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร ชายคนนี้จึงขอให้ตำรวจส่งอาหารให้เขา แต่ตำรวจก็เอาแต่ถ่วงเวลาทำให้ชายคนนี้โกรธมาก จึงบังคับให้ตัวประกันฆ่ากันเอง จากนั้นก็ลากตัวประกันทุกคนไปไว้ในตู้เซฟและเผาทิ้ง ลิสเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับ เธอหาว่าซูซานโกหก เธอเลยขู่ซูซานให้เล่าเรื่องจริงออกมา แต่ตอนนั้นไมเคิลก็ได้ขึ้นมาพอดี เขาเนี่ยก็ได้โกรธลิสเอามากๆนะครับ เพราะกฎของพวกเขาคือห้ามทำร้ายตัวประกัน แต่ลิสทำผิดกฎ ลิสจึงได้ไปอธิบายกับไมเคิลว่าเธอแค่ขู่ พอลิสพูดเสร็จไมเคิลก็ได้บอกกับลิสว่าที่นี่มีอะไรลึกลับซ่อนอยู่ เพราะคาร์เมอร์ตายแล้ว และเขาก็ใช้สว่านเจาะหัวตัวเองจนตาย พอลิสรู้ว่าคาร์เมอร์ตายแล้ว เธอก็กอดกับไมเคิลและร้องไห้ แต่ตอนนั้นเองวีก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเงินเต็มกระเป๋า ลิสได้บอกวีไปว่าตอนนี้คาร์เมอร์ตายแล้ว และด้านนอกก็มีตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว พูดจบลิสก็ได้หยิบเงินขึ้นมาเช็ค และก็พบว่าเงินทุกใบในกระเป๋าเป็นของปี 1982 ปีที่มีโจรโรคจิตเข้ามาปล้น เธอเลยบอกทุกคนว่าถ้าเราเอาเงินนี้ไปใช้ต้องถูกสงสัยแน่ แต่วีก็บอกว่าเงินก็คือเงินจะอะไรนักหนา เราแค่ทำตามแผนคือเผาธนาคาร และปลอมเป็นนักดับเพลิงหนีออกไป ขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่ ลิสก็ได้เห็นว่าวีถูกตำรวจเล็งอยู่และจะยิงเธอ เธอเลยผลักวีออกทันทำให้ไม่มีใครบาดเจ็บ วีได้คลานไปหลบเจอกับเอ็ด เอ็ดก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น วีก็บอกว่าไม่รู้ แต่จู่ๆเอ็ดก็พูดกับวีว่า คุณเป็นคนเดียวที่ยังมีสติ ลิสน่ะเพี้ยนไปแล้วยายนั่นเป็นตัวถ่วง คุณควรจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าไม่อย่างนั้นจะต้องมีคนตายอีกแน่ วีก็ตอบมาว่าจะไม่มีใครตายทั้งนั้น ตัดมาที่ลิส ตอนนี้เธอได้ไปถามรปภว่าทำไมตำรวจถึงยิงพวกเขา รปภก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าข้างนอกมี3หน่วยงานที่แย่งกันทำงาน และเกิดการสื่อสารผิดพลาด แต่ถ้าเธออยากรอดออกไปได้ ก็ต้องปล่อยตัวประกันออกไปบางส่วน มันอาจจะช่วยถ่วงเวลาให้พวกเธอหนีไปได้ ทางด้านไมเคิลตอนนี้เขาก็ได้มาเจาะท่อน้ำเพื่อใช้เป็นทางหนีต่อ เมื่อเจาะท่อทะลุแล้ว เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย ไมเคิลจึงเดินไปดูและได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนบาดเจ็บอยู่ ไมเคิลจึงเดินไปคุยกับเธอ แต่ขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่ ไมเคิลก็ได้ยินเสียงวีเรียก เขาเลยหันไปตามเสียง พอหันมาอีกทีก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คน ไมเคิลตกใจมากเขาเลยรีบวิ่งหนีไป ส่วนลิสที่คุยกับรปภ.เสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินออกมา แล้วก็พบว่าโทรศัพท์มีการโทรออกอยู่ ลิสจึงหยิบโทรศัพท์มาคุย และปลายสายเองก็ได้พูดเหมือนกับที่โทรไปบอกนักสืบ คือโทรแจ้งว่ามีเหตุการณ์ปล้นเกิดขึ้น ลิสเนี่ยก็งงนะครับว่าใครเป็นคนโทร และตอนนั้นก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาอีก นักสืบได้โทรมาบอกลิสว่าพวกเขาจะถอนกำลังแล้ว ลิสได้บอกว่าเธอจะยอมปล่อยตัวประกันไปคนหนึ่ง หลังจากที่ปล่อยตัวประกัน ลิสก็ได้ถามนักสืบไปว่ามีใครโทรแจ้งว่ามีการปล้น นักสืบก็บอกว่าไม่มีคนโทรมา เขาได้แค่รับสายที่แจ้งเหตุข่าวลวงว่ามีการปล้นเท่านั้น เมื่อได้คำตอบลิสก็กลับเข้าไปในธนาคาร เธอเดินไปที่โทรศัพท์เครื่องเดิม แล้วก็พบว่ายังมีเสียงคนโทรไปแจ้งตำรวจอยู่ ลิสเนี่ยก็เริ่มกลัวแล้วนะครับทางด้านวีที่เดินตามหาไมเคิล เธอก็ได้ไปพบศพของคาร์เมอร์ที่สภาพดูไม่ได้ วีเองเขาก็ตกใจมาก เธอเลยรีบวิ่งตามหาไมเคิล สักพักวีก็ได้พบกับไมเคิลที่กำลังราดน้ำมันเตรียมเผา ไมเคิลบอกกับวีว่าให้วีไปที่ท่อน้ำ ตอนนี้เขาได้เจาะรูไว้แล้ว และเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว และให้วีเอาเงินหนีไป ส่วนเขาจะขอจัดการอะไรบางอย่างก่อน ไมเคิลได้ราดน้ำมันไปทั่วห้องใต้ดินและจุดไฟเผาทำให้ควันลอยขึ้นมาด้านบน และมันก็ทำให้สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น เอ็ดเลยบอกลิสว่าถ้ายังปล่อยให้สัญญาณดังอยู่แบบนี้ตำรวจได้บุกเข้ามาแน่ เอ็ดเลยเสนอให้ลิสปล่อยตัวประกัน ลิสเธอก็ทำตามที่เอ็ดบอกนะครับ จากนั้นเธอก็ได้ขนเงินในกระเป๋า และจะลงไปที่ท่อระบายน้ำเพื่อหนีรปภ.ที่เห็นเข้าเลยเตือนสติลิสว่าอย่าลงไป แต่เธอก็ไม่ฟัง พอลิสลงไปด้านล่างแล้ว พวกตำรวจก็บุกเข้ามา และพอลิสไปถึงท่อระบายน้ำเธอก็กำลังจะหนีลงท่อ แต่ก็มีเสียงของไมเคิลเรียกชื่อเธอดังออกมาจากตู้เซฟเก่า ลิสจึงตามไปดู แต่พอไปถึงก็ไม่มีไมเคิลอยู่ที่นั่น ลิสเลยจะเดินออกมา แต่ตอนนั้นก็ได้มีกลุ่มปีศาจโผล่ขึ้นมามากมาย และประตูเซฟก็กำลังจะปิด ลิสเลยรีบวิ่งไปดันประตูไว้ แต่โชคดีที่ไมเคิลมาช่วยเธอไว้ทัน และบอกให้เธอหนีไปก่อน ส่วนเขาจะจัดการกับผู้ปีศาจนี้ก่อน ลิสก็ได้ทำตามที่ไมเคิลบอกนะครับ ขณะที่ลิสกำลังเตรียมตัวหนี เธอก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้น ลิสก็ได้มองหาว่าเสียงมาจากไหน แต่ก็ไม่มีอะไร พอเธอหันหลังกลับก็ได้พบกับกลุ่มปีศาจกลุ่มเดิม ลิสเนี่ยกลัวมากๆ แต่ตอนนั้นไมเคิลก็ได้ตามมา และเห็นว่าลิสกำลังโดนพวกปีศาจล้อมอยู่ เขาเลยไปทุบท่อแก๊สจนรั่วออกมา ไมเคิลตะโกนบอกให้ลิสหนีไป และฝากดูแลวีด้วย พอเห็นว่าลิสหนีเข้าท่อไปแล้ว ไมเคิลก็จุดไฟใส่แก๊สทำให้เขาโดนระเบิดไปพร้อมกับพวกปีศาจ เช้าวันต่อมา ลิสก็ได้ขับรถไปที่จุดนัดหมาย เธอฟังข่าวจากวิทยุที่รายงานเรื่องการปล้นธนาคาร และตำรวจก็สันนิษฐานว่าพวกโจรทั้งหมดโดนระเบิดไปพร้อมกับธนาคาร พอไปถึงลิสก็ได้เหน็บปืนไว้ที่กางเกงของเธอก่อนลงจากรถ และวีก็ได้เดินออกมา พอลิสเจอหน้าวี เธอก็ถามวีไปว่าเห็นอะไรในห้องใต้ดิน วีก็บอกว่าไม่เห็นอะไร ฉันเห็นแค่ว่าแกกำลังลังเลอยู่ และพวกตำรวจกำลังจะฆ่าเรา พูดจบวีก็ได้ถามหาเงิน ลิสก็ได้เดินไปเอาเงินบนรถมา พอวีตรวจเงินดูแล้ว เธอก็ได้ถามหาไมเคิล ลิสก็บอกว่าไมเคิลตายแล้ว วีเสียใจมากถึงกับทรุดลงไปที่พื้น ลิสกับวีก็ได้กอดกัน และร้องไห้ที่สูญเสียพี่ชายไป ตัดมาที่นักสืบ เขาได้นำเทปกล้องวงจรปิดในธนาคารมาดู และก็พบว่ามันเกิดเรื่องแปลกๆขึ้น ที่โจดันฆ่าตัวตายเอง และเขาได้เรียกตัวประกันมาสอบสวน ตัวประกันก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มีพนักงานชายคนหนึ่งช่วยพวกเขาไว้ให้รอดมาได้ เขาบอกวิธีการปลดสัญญาณเตือนภัยทั้งหมด แถมยังมีกุญแจให้พวกโจรลงไปที่ชั้นใต้ดินด้วย แต่ไม่มีพนักงานคนไหนรู้จักเขาเลย แถมในกล้องวงจรปิดก็ไม่มีพนักงานชายคนนั้นอยู่ด้วย พอถึงคิวซูซาน เธอก็ได้บอกว่าเธอเห็นพนักงานชายคนนั้นจริงๆ ขณะที่ซูซานโดนสอบสวนอยู่ เธอก็ได้เหลือบไปเห็นผังคดีการปล้นเมื่อปี 1982 และเธอก็เห็นภาพของเอ็ดพนักงานชายที่ช่วยชีวิตพวกเธอไว้ ซูซานเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เห็นนะครับ เธอจึงบอกกับนักสืบไปว่าชายคนนั้นคือคนที่ช่วยพวกเธอไว้ เขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเอ็ดเป็นหนึ่งในตัวประกันในเหตุการณ์ปล้นธนาคาร และเขาก็โดนฆ่าตายไปแล้ว และหนังก็เริ่มเมื่อปี 1982 ที่ธนาคาร ขณะที่เอ็ดกำลังนั่งจิบกาแฟ เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนขอความช่วยเหลือ เอ็ดเลยโทรไปแจ้งตำรวจว่ามีเหตุการณ์ปล้นเกิดขึ้น ขณะที่เขากำลังคุยอยู่ โจรใส่หน้ากากก็โผล่มาด้านหลัง และยิงใส่เอ็ดไปที่หัวเต็มๆ และก็ตัดมาที่ลิสและวี ทั้งคู่ได้ขึ้นรถเพื่อที่จะหลบหนี แต่รถก็ดันสตาร์ทไม่ติด วีเลยลงไปดูเครื่องยนต์ และบอกให้ลิสสตาร์ทอีกครั้ง พอลิสสตาร์ทรถก็ยังไม่ติดนะครับ แต่ได้มีเสียงเพลงดังขึ้นมาเอง ลิสก็ได้พยายามปิดเพลง แต่ปิดยังไงก็ไม่ดับสักที ด้านวีที่เห็นว่ารถสตาร์ทไม่ติดสักที เธอเลยปิดฝากระโปรงรถลง พอฝากระโปรงรถปิดลง เธอก็ได้เห็นโจรโรคจิตใส่หน้ากากมายืนอยู่หลังวี และหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่อง The Vault ปล้นมฤตยู เรียกได้ว่าเริ่มเรื่องมาเป็นหนังปล้น แต่จู่ๆกลับกลายมาเป็นหนังสยองขวัญ และเอ็ดที่มาช่วยพวกตัวประกันไว้เนี่ยก็กลับกลายเป็นผีซะงั้นนะครับ เรียกได้ว่าหลอนสุดๆ และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 4.9 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato อีก 27%และสุดท้าย หากใครชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ